สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับกิจกรรมและแพทอัปเดตนะคะของเกม Black Desert นะคะ ประจำวันที่ 13 ธันวาคม 2566 นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้านแล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยจ้า เอาล่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยว่ามีอะไรกันบ้างนะคะแพทอัปเดตนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในการต่อสู้ PVP นิดนึงนะคะสำหรับทุกอาชีพเลยก็คือเป็นเรื่องเงื่อนไขผลความเร็วนั่นเองนะคะ โดยจะปรับเปลี่ยนเงื่อนไขเกี่ยวกับผลความเร็วดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือลดความเร็วของทักษะของแต่ละตัวละครจะไม่ถูกปรับใช้ซ้ำกัน ก็คือหมายถึงว่าผลของการสโลว์หรือลดความเร็วเนี่ยมันจะไม่ชนกันไม่ทับกันนะคะ แล้วก็2ผลของการเร่งทักษะเท่านั้นจะถูกปรับใช้ซ้ำนะคะ ก็คือมันจะไป stack กันเฉพาะที่เป็นผลของ add-on หรือการเร่งทักษะนั่นเองนะคะ ซึ่งผลการลดความเร็วจะถูกปรับใช้สูงสุดอยู่ที่ 60% เท่านั้นนะคะ ก็คือเป็นทักษะ 50% เร่งทักษะ 10% ประมาณนี้ เพราะว่าบางคนน่ะโดน slow แล้ว slow อีก slow จนง้างไม่ออกอย่างการเดียนอย่างเงี้ยเป็นตัวที่ตีช้าอยู่แล้วก็โดนแล้วโดนอีกโดนจนแบบไม่ต้องทำอะไรกันแล้วนะคะ อะไรประมาณนี้ก็เลยมาปรับในเรื่องนี้ดูนะคะ ก็ไม่รู้จะส่งผลไปในทิศทางใดก็ต้องลองปรับตัวกันดูนะคะทุกคน ซึ่งผลของทักษะพวกนี้คือบอกว่ามันยิ่งแข็งแกร่งเท่าไหร่จะถูกนำมาปรับใช้เป็นอันดับแรก อันนี้แอบงง <laughs> แต่โอเคก็เข้าใจได้ก็เป็นประมาณนี้ค่ะสำหรับที่แม่บ้านสรุปให้ฟังเมื่อกี้เลย ต่อไปนะคะเป็นเรื่องของอาชีพวันนี้ก็มีของคูโนอิจินะคะที่เป็นปลุกพลังนะคะ มีการปรับทักษะให้ตีแรงขึ้น1 skill นะคะ เท่าที่เห็นก็จะเป็น skill แสงจันทร์สาดส่องนะคะ แล้วก็มี skill อื่นๆอีกประมาณ2 skill ด้วยกันนะคะ ที่ปรับให้ตีแรงขึ้นใน PVE นะคะ แล้วก็ Guardian นะคะ อาวุธหลักมีการแก้ไขปัญหาผล debuff ไม่ถูกปรับใช้นะคะ กับอาณาเขตเลือดสีดำเนาะ แล้วก็โนวาปลุกพลังนะคะ เขาบอกว่ามีจุดเด่นในการควบคุมทักษะในสถานะเร่งความเร็วและในสถานะทั่วไป ซึ่งก็เลยได้เสริมในส่วนนี้เข้าไปอีกนะคะ โดยการปรับเพิ่มความเสียหายของทักษะที่มีการเร่งความเร็ว ให้ตีบอลแรงขึ้นไปอีกนะคะ ก็มีประมาณ5 skill เลย โอเค แล้วก็เนื้อหาของวันนี้มีการปรับปรุงให้สามารถเข้าร่วมสนามแดงใน ทีมเดิมได้แล้วเรียบร้อยนะคะ Item นะคะอันนี้ก็ระบบนี้เข้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือระบบกู้คืนอัญมณีนั่นเองนะคะ เป็นการเพิ่มฟังก์ชันที่สามารถกู้คืนอัญมณีที่ถูกทำลายได้นะคะ ถ้ากรณีที่เราตายเราสามารถ ไม่ต้องแบบไปยื่นเรื่องเข้า11อะไรอีกต่อไปแล้วนะคะ หรือว่าผ่านศูนย์บริการการค้าลูกค้านะคะ เราก็ สามารถกู้คืนได้เลย แต่ว่าทำการกู้คืนได้ปีละ1ครั้งนะคะ โดยดูตามนี้ก็คือจะมีหน้าต่างคำว่ากู้คืนอัญมณีขึ้นมาในกรณีที่เราตายเนาะ ปกติมันจะมีแค่คืนชีพทันทีนะคะ ใช้น้ำตาของเอลิออน แล้วก็คืนชีพในเพจไปปลอดภัยที่สุด คืนชีพในหมู่บ้านที่ใกล้ที่สุดนะคะ ถ้าเราไม่ใช้น้ำตาของเอลิออนเราจะเสีย EXP นะทุกคน แต่ถ้าเกิดใครแบบอย่างเวลเยอะๆแล้วอย่างแม่บ้านเงี้ย65แล้ว เอ้ย64อยู่อย่างเงี้ย ก็คือไม่อยากเสียอยู่แล้วเนาะ โอเค ก็อย่าลืมนะคะ ย้ำอีกทีนึง สามารถกู้คืนอัญมณีได้ปีละ3ครั้งนะคะ โดยสามารถกดกู้คืนได้เลยทันที แล้วก็สมมุติว่าครั้งหนึ่งเนี่ยมันแตกมากกว่า1อัญมณีก็นับเป็น1ครั้งนะคะ สมมติว่ามีอัญมณีแตก3เม็ด เราสามารถกดกู้คืนปุ๊บมันนับเป็น1รอบนะ จะไม่ได้นับเป็น3นะคะ ก็คือไม่ได้นับที่จำนวนเนาะ เป็นครั้งครั้งไปนะคะ ไม่ว่ารอบมันจะแตก1เม็ด2เม็ดหรือ3เม็ดหรือกี่เม็ดก็ตาม ถ้ากดกู้คืนในรอบนั้นน่ะก็คือได้หมดเลย แล้วก็เสียแค่1รอบนะคะ ก็จะมีสิทธิ์ใช้ได้ ปีละ3ครั้งนะคะ ย้ำอีกทีนึง โดยที่เขาเนี่ยบอกเลยว่าสามารถกู้คืนได้ภายใน 72 ชั่วโมงด้วยนะคะ ก็คือสมมติว่าลืมกดก็สามารถไปกดทีหลังก็ได้ แต่ว่าต้องไม่เกิน 72 ชั่วโมงนะคะ โดยจำนวนกู้คืนจะถูกรีเซ็ตทุกวันที่ 1 มกราคมของทุกปีนะคะทุกคน โอเค ซึ่งอัญมณีที่ถูกกู้คืนมันจะถูกจัดเก็บอยู่ในกระเป๋าอัญมณีนะคะ แล้วก็ตัวละครที่ค่าอุปนิสัยหรือเป็นหัวแดงก็ไม่สามารถกู้คืนได้นะจ๊ะ โอเค ต่อไปนะคะ monster นะคะ ที่พื้นที่ลาอูรูทีคา มีการปรับให้ปรับลดความแม่นยำของ monster ลงนะคะ อันนี้ไม่ค่อยแน่ใจว่าใช้คำว่าปรับลดความแม่นยำหมายถึงว่าเราอ่ะจะตีมอนแรงขึ้นหรือมอนจะตีเราเบาลง งงไหมทุกคน <laughs> แต่ถ้าเรามาอ่านตรงคำอธิบายเพิ่มเติม เขาบอกว่าเมื่อติดตั้งอุปกรณ์ประเภทหลบหลีกในพื้นที่ล่าเฉพาะแม้จะเป็นอุปกรณ์ที่มีผลลดความเสียหายที่ค่อนข้างสูง แต่เนื่องจากค่าความแม่นยำของ monster มันสูงเกินไปก็เลยทำให้ยากลำบาก โอเค เข้าใจแหละ สรุปปรับลดความแม่นยำของมอนลงนะคะ ให้มันตีเราแบบไม่โดนบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ monster มีค่าความแม่นยำด้วยนะ oh my god <laughs> ปรับลดลงไปประมาณ 20% เลยนะคะ ฉันก็เพิ่งรู้เนี่ยว่ามอนมีค่าความแม่นยำด้วย ก็คืออาจจะทำให้มอนตีเราแบบไม่ค่อยโดนเพิ่มมากขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็หลุมศพที่จมอยู่กับความคิดนะคะมีการปรับเป็น ให้มอน stun กับช็อตอย่างเดียวนะคะ ไม่มีกระดงกระเด็นอะไรแล้วนะ แล้วก็หุบเขาโอลุนเดเคียนะคะ ปรับเพิ่มเลือดของโกเลมโกลุนเพิ่มขึ้นจากเดิม 15% นะคะ เขาบอกว่า อาชีพชายเนี่ยใช้ทักษะเมฆหมอกเพื่อดำเนินการโจมตีแขนซ้ายจะพบว่าปัญหาที่ร่างของโกเลมถูกทำลายก่อนที่ร่างอัญเชิญจะถูกกำจัด จึงทำให้ monster ที่ถูกอัญเชิญมาพร้อมกันเนี่ยหายไปด้วย เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาดังกล่าวก็เลยดำเนินปรับ ค่าความเสียหายแล้วก็อาจจะส่งผลให้เกิดความไม่สะดวกนะคะ ดังนั้นจึงได้ปรับเปลี่ยนให้สามารถกำจัดโกเลมโอลุนได้อย่างอิสระโดยไม่ต้องดำเนินการปรับค่าความเสียหาย อ๋อก็คือไม่น่าจะต้องไม่ต้องทำเงื่อนไขอะไรแล้วเนาะประมาณนั้นนะถามที่แม่บ้านเข้าใจนะคะพอดีไม่เคยไปที่นี่เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ ศาลาสีดำบอสศาลาสีดำนะคะมีการแก้ไขปัญหาอะไรนิดหน่อยไม่ได้มีอะไรมากแล้วก็บอสช่องว่างแห่งความมืดปรับลดระยะเวลาปรากฏตัวสูงสุดในบอสช่องว่างแห่งความมืดให้เป็นสูงสุด7วันนะคะ โอเคก็มีเพิ่มฟังก์ชันกล่องเลือกหออันนี้เป็นความสะดวกสบายโอเควันนี้แพทอัปเดตน้อยนะคะแต่ว่ากิจกรรมมาเยอะเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันเลยนะคะไปเลยฟิว กิจกรรมยินดีต้อนรับนักผจญภัยหน้าใหม่แล้วก็หน้าเก่าที่กลับมานะคะ ก็กิจกรรมนี้ก็คือสำหรับนักผจญภัยหน้าใหม่ทุกคนที่เล่นหลังวันที่ 13 ธันวาคมนะคะถึง 6 มีนาคมเลย ก็จะได้รับรางวัลนะคะ มีแผ่นแลกม้ามีกล่องการผจญภัยมีนางฟ้าให้1ตัวนะคะ แล้วก็นักผจญภัยที่กลับมาเนี่ยจะเป็น แจกเชื้อเพลิงที่ไม่เสถียรของมานีเอาไว้ไปโคนของนะคะแล้วก็ห่อพรอนของคำของอากริสอะไรประมาณนี้นะคะส่วนนักผจญภัยมือใหม่นะคะก็จะมีคูปองลดราคาชุดให้มี 5,000 ไม้ให้มีน้องเมดให้นะคะแล้วก็มีคูปองลดราคาให้ประมาณ3ใบเลยนะคะทุกคน แต่ต้องออนไลน์ให้ครบ 21 วันด้วยนะจ๊ะส่วนนักผจญภัยที่กลับมานะคะจะเป็นคูปองลดราคาเหมือนกันนะคะแต่มีให้2ใบนะคะแล้วก็มีเป็นคูปองลดราคาชุดกับ ลดราคาชุดอย่างเดียวนะคะ 30% กับ 50% เนาะต้องออนให้ครบ 15 วันนะคะถึงจะได้รับของรางวัลทั้งหมดเนาะ กิจกรรมงานเลี้ยงนั่งบนเก้าอี้และเพลิดเพลินไปกับงานเลี้ยงด้วยกันนะคะถึง 3 มกราคมก็คืองานเลี้ยงคาเฟออนวันที่ 16 ธันวาคมเนาะเวลาบ่ายโมงนะคะ กิจกรรมนี้ก็คือให้เราไปรับ quest กับของขวัญของผู้ใหญ่บ้านนะคะกับ NPC C Root ที่อยู่ที่เวเรียเนาะโดยก็ เขาจะเตรียมเก้าอี้ไว้ให้เรา <laughs> ก็ให้เราไปรับของมาเราก็จะรับเก้าอี้ทนทานมานะคะ เสร็จแล้วให้เอาเก้าอี้มานั่งเนาะแล้วก็สามารถกด Q เปลี่ยนท่าทางได้ กด E จะยืนลุกขึ้นปรบมือ อะไรเนี่ย น่ารักเชีย เราก็สามารถจะถ่ายรูปได้นะคะ แล้วก็ให้เอาไปลงทะเบียนในเว็บบอร์ดนะคะ แล้วก็อย่าลืมเขียนว่าวงเล็บงานเลี้ยงของพวกเรานะคะ ก็จะถือว่าเข้าร่วมกิจกรรมนั่นเองก็คือเอาเก้าอี้มาถ่ายรูปนั่นเองนะคะทุกคน โดยเราจะได้รับเป็นรางวัลเข้าร่วมทุกคนเลยนะคะ ถ้าใครเข้าร่วมก็คือได้ห่อผ้าอันหรูหรา5อันนะคะ โดยข้างในเนี่ยจะได้รับไอเทมหลายชิ้นตามอัตราที่กำหนดนะคะ ก็หมายถึงว่ามีโอกาสได้ของเหล่านี้นะคะ ก็คือหนังสือแห่งโอมูลพอคามาซิลตะเกียงความทรงจำ 2-3 อันหินคอน ชิ้นส่วนแหลมคม แล้วก็ความทรงจำของช่างอะไรประมาณนี้นะคะ กิจกรรมรางวัลพิเศษที่สามารถรับได้ทุกวันนะคะ รางวัลพิเศษรายวัน แล้วก็บัตรผ่านพิเศษรายวัน บัตรผ่านพิเศษกลับมาอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นบัตรผ่านพิเศษฤดูหนาวแล้วกันเนาะ โดยอันนี้นะคะจำหน่ายถึงต้องบอกว่าซื้อบัตรได้เนี่ยถึง 24 มกราคมแต่ว่าออนรับของไปเรื่อยๆเนี่ยจะได้ถึง 7 กุมภาพันธ์เลยนะคะ แต่ถ้าครบ 14 วันแล้วก็ไม่ได้มีต่อเวลาอะไรใดๆนะคะ บัตรผ่านพิเศษรายวันตัวเนี้ยราคา 799 บาทนะคะ ก็แอบแรงเหมือนกัน ทีนี้ของข้างในจะคุ้มไหมก็เดี๋ยวมาวิเคราะห์ให้เลยนะคะ ของข้างในนะคะ ถ้าใครแบบไม่ได้ซื้อเนี่ยก็จะได้รับแถวแรกอยู่แล้วเนาะ อันนี้นะคะ ถ้าจะดูตามนี้ก็จะเป็น 1,000 ไม้หินคอ 100 อันเฟลสแต็ก 70 ห่อหินแหลมคม ต้องกำเนิดสะสมเป็นความมืดนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็มีกล่องโชติช่วงวันสุดท้ายด้วย ทีนี้มาดูฝั่งที่เราต้องเสียเงินกันบ้างนะคะ ฝั่งที่เราต้องเสียเงินเนี่ยถามว่าคุ้มไหม จริงๆคุ้มนะคะ แต่ก็ต้องดูก่อนว่าเราอะอยากได้ชุดแฟร์อันนี้ไหม สัตว์เลี้ยงตัวนี้ไหม อะไรประมาณนี้นะคะ ให้ดูที่แฟร์กับสัตว์เลี้ยงเป็นหลักแล้วกัน ทีนี้ส่วนตัวมองว่าถ้าได้ลดราคาลงมาอีกนิดนึงเนี่ยน่าจะยิ่งคุ้มกว่านี้อีกนะคะ คืออันเนี้ยมันก็คุ้มอยู่แล้วแหละ แต่ว่าราคาก็แอบสูงไปนิดนึง แต่จริงๆคือคุ้มมากนะ เพราะว่าใบกำหนดทักษะพาหนะเนี่ยก็ราคา700กว่าบาทแล้วนะ อันเนี้ยใบเนี้ยคือแพงมาก แต่ก็อย่างที่บอกถ้าของข้างในเราไม่ได้ใช้อ่ะมันก็คือไม่คุ้มเราใช่ไหม ทีนี้ ที่อยากให้โฟกัสชุดแฟนก็คือเดี๋ยวขอดูเรื่องชุดแฟนก่อนนะคะ ชุดแฟนเนี่ยจะเป็นกล่องเลือกรับชุดพรีเมียม ซึ่งถ้าเป็นตัวละครเก่าที่ไม่ใช่แบบดาคาเนีย เมกุ วูซา คอแซอะไรแบบเนี้ย จะมีภาษีที่ดีนะคะ เพราะว่าชุดพรีเมียมเยอะ แต่ถ้าเป็นตัวใหม่ๆเนี่ย แล้วคุณยังไม่มีอย่างดาคาเนียอย่างเงี้ย ยังไม่มีชุดที่อยากได้ ก็ให้กล่องนี้ก็โอเคเหมือนกัน ก็คือไม่ได้แย่ แต่ว่ามันจะแบบตัวเก่าๆอ่ะ ชุดมันมีให้เลือกเยอะมากกว่านะคะ อะไรประมาณนี้เนาะ ทีนี้นะคะต่อไปก็จะเป็นกล่องเลือกรับ ชุดไม่ใช่จะบอกว่ากล่องเลือกรับสัตว์เลี้ยงซึ่งอันนี้แอบแรตรงที่น้องมังกรขาวหรือน้องมังกรน้ำแข็งตัวนี้ไม่เคยเอามาขายนะคะเนื่องจากว่าน้องเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงที่ได้รับการแจกตอนที่โนวาเข้าประมาณ 2-3 ปีที่แล้วนะถ้าแม่บ้านจำปีไม่ผิดนะคะก็ประมาณ2หรือ3ปีนี่แหละคือตัวเนี้ยไม่เคยเอามาขายเลยทีเนี้ยหลายๆคนจะชอบถามแม่บ้านบ่อยๆว่าเอาน้องมังกรมาจากไหนน้องมังกรขาวก็คือแบบไม่รู้จะหาจากไหนให้เหมือนกันเพราะมันเป็นแบบมันแจกอะค่ะตอนนั้นน่ะมันแจกมา tier 4เลยทีนี้เนี่ย ความพิเศษของไอบัตรผ่านตัวเนี้ยคือตรงนี้เลยคือถ้าใครอยากได้น้องมังกรขาวตัวเนี้ยก็คือต้องซื้อเท่านั้นนะคะก็คือต้องซื้อบัตรผ่านเท่านั้นแต่ว่าจริงๆรอใจเย็นๆก่อนก็ได้รอให้มันมีใบลดสัก10หรือ 20% ค่อยสอยก็ได้นะคะยังไม่ต้องรีบ แล้วก็มีน้องเสือดาวหิมะเอเทียให้ด้วยแต่เป็นรุ่นหนึ่งทั้งคู่เลยนะซึ่งอันเนี้ยส่วนตัวแม่บ้านก็อยากได้น้องเสือดาวเหมือนกันก็คือแบบเป็นความชอบส่วนตัวนะคะเพราะว่าตัวสีขาวน้องมังกรขาวอะแม่บ้านมีแล้วเนาะก็ถ้าใครอยากได้สังตัวไหนก็ตามก็คือเราเลือกได้แค่ตัวใดตัวหนึ่งนะคะ เราต้องเลือกนะก็คือใครอยากได้น้องมังกรก็เอาน้องมังกรไปใครอยากได้เสือดาวก็ซื้อเสือดาวไปนะคะแต่อย่างที่บอกว่าแนะนำให้รอมีใบลดก่อนไม่ต้องรีบนะคะหรือถ้าใครยังไม่ได้ซื้อพวกแพ็กเกจตอนนี้ก็มีลดราคาอยู่ก็ไปสอยแพ็กเกจหรือ bundle มาแล้วก็เอาใบลดมาลด บัตรพิเศษตัวนี้ก็ได้นะคะ ส่วนต้นกำเนิดความมืดเนี่ยมันเป็นการเสริม fail stack นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แล้วก็อย่างอื่นเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรแล้วส่วนใบกำโนธนภานะเนี่ยจะเป็นของสายม้านะคะที่เอาไว้เลือก skill เลยในกรณีที่จะทำแบบแนะนำไม่ใช้กับ tier 8หัวทองเท่านั้นนะแบบขา skill เดียวจริงๆอ่ะเอาใบนี้ไปใช้คือจบเลยนะคะแล้วก็ใช้ได้ม้าเนี่ยได้แค่ตัวละ1ครั้งเท่านั้นนะทุกคน โอเคแล้วก็ วันสุดท้ายจะเป็นน้อง mage ให้1ตัวนะคะ โอเคอย่างอื่นก็จะเป็นรายละเอียดยิบย่อยนะคะก็จะเป็นแบบกล่องเลือกรับพิเศษรายวันอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือจะคุ้มมากถ้าเราเลือกแรงใจมาในตำนานเอาไปอัปเกรดคุยนะคะแต่ถ้าใครมีแล้วก็ให้เลือกอย่างอื่นแทนแล้วก็มีกล่องโชติช่วงอันนี้เอ้ยอันมันยังอยู่อันแรกอยู่แล้วโอเคก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็มีกล่องพิเศษรายวันอันนี้ก็แล้วแต่จะเลือกเลย ก็ประมาณนี้ค่ะคืออย่างที่บอกเนี่ยคือบอกมันคุ้มจริงๆอ่ะมูลค่าของมันเกิน799แน่ๆแหละแต่อย่างที่บอกว่าราคาก็แบบ แอบแรงไปนิดนึงเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่นะคะถ้าใครไหวก็ซื้อก่อนเลยก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ถ้าใครไม่ใจร้อนอย่างที่บอก ว่าให้รอลดราคานิดนึงหรือว่ามีใบลดราคา 10% 20% ก็ยังดีอะไรประมาณนี้นะคะส่วนแม่บ้านก็คิดว่าเดี๋ยวก็ต้องรอดูอีกรู้ก่อนว่าคือซื้อแน่ๆส่วนตัวแม่บ้านซื้อแน่นอนนะคะเพียงแต่ว่าจะซื้อราคาไหนเท่านั้นเองเดี๋ยวค่อยตัดสินใจเพราะเรามีเวลาตัดสินใจถึงวันที่24มกราคมเลยนะคะ โอเค การบริจาคแสนอบอุ่นต้อนรับ 10 ปีนะคะ กิจกรรมนี้ก็เป็นการบริจาคนั่นเองนะคะ ถึง 27 ธันวาคม 2566 เลย โดยมอบสเวตเตอร์แสนอบอุ่นให้กับ NPC ลาร่านะคะ แล้วเราก็จะรับฉายากัน โดยจำนวนเป้าหมายเงินบริจาคนะคะ ก็คือเขาจะ ของ Black Desert ก็คือจะเป้าหมายก็คืออยู่ที่ 2 ล้านอันนะคะ โดยมีเงินเป้าหมายอยู่ที่ 50 ล้านวอน ส่วนของ mobile จะเป็น 100,000 อัน เงินเป้าหมาย 50 ล้านวอนเหมือนกัน ก็คือเขาจะไปบริจาค คือ Black Desert เดี๋ยวชอบไปบริจาคทุกๆปีอยู่แล้วนะคะ ประมาณนั้น ซึ่ง Black Desert เขาก็จะบริจาคให้กับองค์การแพทย์ไร้พรมแดนนะคะ เดินทางร่วมกันมานะคะ โดยที่เราอะต้องไปซื้อสเวตเตอร์แสนอบอุ่นนะคะ กับเจ้า NPC ลาร่านั่นเองนะคะ ก็เหมือนกับว่าช่วยร่วมด้วยช่วยกันนะ โดยน้องเนี่ยจะเยอะอยู่ที่ไฮเดลนะคะ น้องลาร่านะ ถ้าเผื่อใครไม่รู้ โดยสเวตเตอร์แสนอบอุ่นนะคะ จะมีจำหน่าย 10 อันนะคะ เราก็ซื้อให้หมดเลย ซื้อโลด <laughs> แล้วเราก็จะรับฉายาจิตใจอันแสนอบอุ่นนะคะ สามารถทำได้ตระกูลละ1ครั้งนั่นเองนะคะ ก็ไปช่วยๆกัน ก็ไปรับ quest ซื้อแล้วก็ส่งแล้วก็นั่นแหละ แล้วก็อันนี้นะคะ กิจกรรมลดราคาส่งท้ายปี ที่แม่บ้านพูดถึงไปแวบๆเมื่อกี้เนาะ ก็คือลดราคาถึงวันที่ 3 มกราคมก็คือแพ็กเกจกับ bundle ลดราคาอีกแล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ซื้อก็มาจับจองกันได้นะคะ เพราะมันคุ้มมาก อันนี้ดูดิแพ็กเกจเหลือแค่ 60 บาทเอง ซึ่งแม่บ้านก็ไม่รู้ว่าสิทธิ์ของแม่บ้านมันรีหรือยังนะ ใน Steam ก็ลดเหมือนกันนะทุกคน เนี่ยอย่างแพ็คใหญ่สุดนะคะ ก็เหลือแค่1,000 เดียวเอง ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือเนี่ยถ้าใครยังไม่ได้แบบซื้อหรือใช้สิทธิ์ของปีนี้นะคะ ก็สามารถที่จะซื้อแล้วก็เอาใบลดราคาไปลดไอบัตรพิเศษก็ได้นะคะ อะไรประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวแม่บ้านค่อยมาเช็คของตัวเองทีหนึ่งนะคะ กิจกรรมรางวัลมากมายในคริสต์มาสปีนี้นะคะ กิจกรรมนี้ถึง 27 ธันวาคม โดยที่มีคูปองให้ด้วยนะคะ แทนก็ว่าเป็นคูปองรับเฟอร์นิเจอร์นะคะ ให้เราติดตั้งเฟอร์นิเจอร์ที่เราจะคูปองแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆ แล้วก็ไปตั้งในเว็บบอร์ดนะคะ อัพลงในเว็บบอร์ด Screenshot and Clips นะคะ แล้วก็ตั้งชื่อด้วยหัวข้อว่าคริสต์มาสนะคะ ก็ทุกคนจะได้รับห่อคริสต์มาสสีแดงแล้วก็ห่อคริสต์มาสสีฟ้าไปเลย ก็เอาไปตกแต่งบ้านนั่นเองนะคะ ทีนี้รายละเอียดห่อคริสต์มาสสีแดงกับสีฟ้าคืออะไร ห่อคริสต์มาสสีแดงนะคะ รางวัลรอยโทษฉุดๆ ก็จะเป็นหมวกซานต้าสีทองเอาไปขายในราคา 30 ล้าน แล้วก็เป็นสะเก็ดแห่งความทรงจำอะไรประมาณนี้ทุกคน แต่ว่าถ้าช่วงถ้าคุณดวงดีนะคะ คุณมีโอกาสได้หินคาพัด 1,000 อันกับหินคอน 1,000 อันนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบกล่องฝึกม้าเป็นอะไรประมาณนี้ แล้วก็ส่วนหอคริสต์มาสสีฟ้านะคะ จะเป็นสุ่มหินคอนดีสุด 500 อันนะคะ ส่วนของรางวัลอื่นๆ ก็คือเป็นเหมือนรางวัลปลอบใจนะคะก็จะเป็นคทาซานต้าสีทองเอาไปขายได้ในราคา 5M นะคะ หรือจะเป็นห่อหินดำนะคะ เอามาสุ่มแล้วก็สเกตความทรงจำ5 อัน หินคอน 10 อันนะคะ ก็ประมาณนี้ก็โอเค ก็ไปตกแต่งถ่ายรูปแล้วก็ไปเข้าร่วมก็น่ารักดีนะคะ กิจกรรมงานเลี้ยง Hot Time รวบรวมหัวใจอันอบอุ่นในงานเลี้ยงคาเพออนนะคะ Hot Time ตั้งแต่วันนี้เลย 13 ธันวาคมถึง 1 มกรานะคะ จัดไปเลยจุกๆ ค่าประสบการณ์ต่อสู้ 1,000% ค่าประสบการณ์ทักษะ 200% ค่าประสบการณ์ชีวิต 100 อัตราการ drop item อัตราการรับ item 100% นะคะ แล้วก็มีพลังพิเศษที่ผู้ดำเตรียมไว้ฉลองด้วยก็คืออัญเชิญผู้ดำมาแล้วก็แลกเปลี่ยนกับหลัง10เปลี่ยนเป็น buff พลังพิเศษนะคะ ก็จะได้รับอัตราการรับ item บวก 20 โอ้ 180 นาทีเลย แล้วก็ค่าประสบการณ์ต่อสู้ 200% โอ้ ความฝันที่แม่บ้านจะ 65 ของปีนี้ก็น่าจะไม่ไกลแล้วปะต้องขยันแหละ <laughs> โอเค ช่วงนี้คูณกันเบิ่มๆตลอดไปทั้งปีเลยนะคะจนกว่าจะถึง 1 มกราคมนะคะย้ำอีกทีนึงกิจกรรมงานเลี้ยง TikTok ร้านค้าใหม่เปิดแล้วนะคะ ก็มีของมาขายในร้านค้าเพร์ลนั่นเองนะคะ เป็นใหม่นะ โดยสามารถซื้อได้ตระกูลละ1ครั้งจะมีกล่องช่วยเสริมประสิทธิภาพแบบที่3นะคะ ราคา 900 ไม้หินวิญญาณแห่งสเตลล่า 900 ไม้นะคะ แบบสัปดาห์ละ1ครั้งนะคะ ก็จะมีเฟลสแต็ก60คัมภีร์เพิ่มภาพประสบการณ์พานะ10 ชั่วโมงนะคะ ราคาไม่เท่ากันนะแต่ละอันอะบางอัน200 ไม้300 ไม้500 ไม้นะคะ แล้วก็มีหนังสือรักแห่งโอมูลพอคามาซิลแบบ3วันด้วยนะคะ หินคอน100 อัน แล้วก็สิ่งที่ซื้อได้จากวันละ1ครั้งก็มียาเสน่ห์ลึกลับนะคะ100 ไม้แล้วก็คัมภีร์เพิ่มอัตราการ drop item 100 ไม้นะคะ กิจกรรมงานเลี้ยงภารกิจท้าทายงานเลี้ยงคาเฟออนนะคะ ก็ เอาง่ายๆแค่เชื่อมต่อเกมนะคะ เชื่อมต่อเกมให้ครบ1ชั่วโมงนะคะ จะได้รับหินคอน10อันกล่องน้ำยาวิเศษได้รับ200ไม้ความแนะนำของความทรงจำก็คือสเก็ตเอง แล้วก็300ไม้เพิ่มคำแนะนำของความปลอดภัยเฟลสแต็ก40ประมาณนี้ออนไลน์ครบ1ชั่วโมงอะไรทุกคนแต่ทุกคนน่าจะปล่อยตกปลาวิ่งมานู่นนี่นั่นกันอยู่แล้วเนาะการแคมเปญรับสมัครสมาชิกกิลด์นะคะถึง18ธันวาคมกิจกรรมนี้ก็คือ อวดเสน่ห์ของกิลด์เราแล้วก็กลายเป็นกิลด์เติบโตกันเลยวิธีสมัครนะคะ อ๋อวิธีสมัครก็คือสามารถสมัคร ถ้าเกิดกิลด์ไหนได้รับเลือกนะคะก็จะถูกประกาศผ่านผู้ชนะในวันที่20ธันวาคมและมีเครื่องหมายคำว่ากิลด์เติบโตในหน้าต่างรายชื่อกิลด์นะคะ โดยเราสามารถไปแนะนำกิลด์ของเราในกิลด์กับเพื่อนในเว็บไซต์ทางการอ๋อ โดยเงื่อนไขการโพสให้เราวงเล็บว่าฤดูใบไม้ผลินะคะ แล้วก็แปะรูป screenshot ยอด UI แนะนำกิลเขียนแนะนำกิลที่เราอยู่นะคะ เพื่อให้ทุกคนได้ทำการเลือกนะคะ แล้วก็แนบรูปหรือคลิปโปรโมทได้โดยตามต้องการนะคะ โอเค ก็ กิลเติบโตคืออะไรไอ้เนี่ยเขาจะโปรโมทกิลให้เรานะคะถ้าใครได้รับเลือกนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้กิลแม่บ้านก็คนค่อนข้างแน่นแล้วนะเนี่ย <laughs> โอเคใครจะมาโปรโมทกิลตัวเองก็อย่าลืมไปโปรโมทกันด้วยนะคะอ่ะเอาล่ะสำหรับวันนี้นะคะแพทอัปเดตเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะถ้าพูดกันตรงๆ แต่ว่ากิจกรรมเยอะมาก ก็กิจกรรมเยอะจนแบบไล่ทำไม่ทันแล้วเดี๋ยวแม่บ้านค่อยๆไปเคลียร์เหมือนกันนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้นะด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่เด้อบ๊ายบาย